ชื่ออะไรนะ
ลูกพับ
แม่ชื่อคุ้นๆ
ขอบคุณ
โอ้โห
นี่ถึงกับคุกเข่าเลยเหรอ
ผมอยากจะขอโอกาสของสังคม ขอให้ผมได้กินเหล้าสักแก้วได้ไหมครับ
เอ้ย เอ้ยมัดมือชกไปเปล่า
อะไรครับ
มันมัดมือชกเกินไปหรือเปล่าทำแบบเนี้ย
ทำไมครับพี่ ผมตั้งใจจะมาขอโทษสังคมจริงๆ
โอ้ยมันดูแบบไม่ค่อยจริงใจอะดูแบบมัดมือชกหรือเปล่า
มันไม่ได้มัดมือชกเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นนักมวย
ไม่ได้ ไม่หมายถึงว่าเราแบบว่าไอ้นี่กันจริงหรือเปล่าด้วยความจริงใจหรือเปล่า
ผมจริงใจ
เหรอ
ผมจริงใจถ้าไม่เชื่อว่าผมไม่จริงใจ ดูหน้าผมก็ได
ยัง้ไงอะ <laughs> โอ้ยหน้าตาจริงใจมากเลย
พอดีน้องก็คิดเครียดผมเลยอยากให้น้องเขามา
เหรอ
ครับผม
ร้องเพลงกับเราด้วย
แล้วตอนนี้รถเป็นไงบ้างเห็นบอกว่ารถพังเลยตอนนี้
ตอนนี้รถพังครับ
ประกันก็ไม่จ่ายด้วย
ประกันก็เคลมไม่ได้ด้วย
เอ้ย
เคลมไม่ได้
BMX นี่เขามีประกันด้วยเหรอ
มี
ประกันก็เคลมไม่ได้ด้วย
เออแล้วรถเป็นไงอาการเป็นไงรถเป็นไง
โอ้เป็นหนักเลยครับพี่
เป็นอะไรวะ
โซ่หายไปทั้งแถบเลยครับ
อ๋อนี่เราต้องจ่ายเองนะเอ้ยดื่มนิดนึงแก้เครียดนิดนึงอ๋อเป็น FC มาให้กำลังใจน้องลูกพับ
ครับผม
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพี่ถือให้มานี่
อ๋อ
ได้ครับพี่
รับเหล้าครับ
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ย
รับเหล้าจากน้องเขา
โอ้โห
เดี๋ยว อย่าโยนไอสัตว์เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกกูไม่มีเล่นเฮีย
รับเหล้าสักนิดนึงรับเหล้าสักนิดนึงโอ้พอดีช่วงนี้นี่ต้องระวังตัวสักนิดนึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
เหรอฮะ
ไปไหนก็นักข่าวตามแจเลย
ครับผม
อ๋อ
ต้องระวังนิดนึง
โอ้นี่มีคนให้กำลังใจเยอะนะ
ขอบคุณครับพี่
ใช่
เออเราหน้าสงสารอยู่แล้วไง
ใช่ครับผม ผมขอโอกาสจากสังคม
เอาอีกแล้ว
โอ้ย
ขยันคุกจังเลยเข่าด้านหมดแล้วน่ะ
ขอบคุณครับพี่
กินเหล้ากินเหล้าก่อนลูกกินเหล้าก่อน
พี่ครับ
อะไรฮะ
ว่าไงอ่ะ
ถ้าผมกินเหล้าไปภาพมันจะออกดูไม่ดีหรือเปล่าครับพี่
มันจะดูไม่ดีเหรอ
ครับผม
กูว่ามึงดูไม่ดีตั้งแต่ตอนมึงก็ยังไม่ได้กินเหล้าแล้วล่ะ
เออ
กินไปเถอะอย่าไปคิดอะไรเยอะเลยลูก
ได้ครับ
ไปว่าน้องที่ซ้ำเติมน้อง
เอาเหรอ
โอ้โห เอ๊ะน้องลูกพับไปกินเหล้าอย่างนี้นี่ป้าไม่ว่าเหรอ
อ่ะ
เฮ้ยมึง กูบอกให้จอดไง
เอ้ย
นิสัยออกเลยไอ้แก้วแรกปุ๊บนิสัยเปลี่ยนเลย
เอาไอ้ นี่แดกแล้วนิสัยเปลี่ยนเลย
ผมขอ
โอ้โหไอ้เหี้ย ปรับอารมณ์ไม่ถูกแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับพี่
อีกโบกหนึ่งลูกอีกโบกหนึ่ง
ขอบคุณครับพี่
อ๋อได้ไหมลูกได้ไหม
อีกสักโบกหนึ่ง
ไม่เคยกินด้วยนะ
ไม่เคยกินด้วยครับ
โอ้นี่ป้าไม่ว่านะเนี่ย
ถ้าป๊าป๊ารู้ป๊าป๊าจะว่าผมไหม
เหรอ
ผม
ถ้าป้าเห็นเป็นไง
อย่าให้ป๊าป๊าเขาเห็นเลยนะครับ
เหรอ
ครับผม
ป้าว่าเหรอ
เดี๋ยวเขาแย่งแดกหมดเลย
มีห่วงเหล้าด้วย ขอบคุณรางวัลด้วยขอบคุณรางวัลที่มาให้กับน้อง
ก็กูบอกให้จอดไง
เฮ้ย
มึงนี่ไม่ควบคุมตัวเองเลยเฮ้ย
ควบคุม
ขอบคุณครับขอโทษครับพี่
เดี๋ยวพอดีวันนี้จะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ด้วย
มาแล้วอุ้ยน้องเขาอุตส่าห์หนีนักข่าวมานะ
ครับผม
ไม่ได้มาอย่างนี้มาชายคาเราต้องมีนักข่าวมาสัมภาษณ์สักนิดนึง
แป๊บเดียวพอนะ
หลายสำนักเลย
แป๊บ
แป๊บเดียวพอนะ
นักข่าวเชิญฮะนักข่าวเชิญ
นิดเดียวพอนะครับพี่
เอ้ยแป๊บเดียวพอ
นิดเดียวพอนะครับ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพอ
เพราะว่า พอดีเดี๋ยวผม
เดี๋ยวปล่อยให้เป็นตามกระบวนการเลย
ใช่ครับพี่ผมไม่อยากจะให้สัมภาษณ์อะไรมากครับผม ขอบคุณครับสวัสดีขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณด้วยมีคนเขาบอกว่าน้องนี่ขับรถเร็วมากเลยไปชนคุณลุงคุณป้านี่เรื่องจริงหรือเปล่าฮะ
ก็ผมก็ไม่ได้ปั่นเร็วอะไรมากมายอะครับ
ไม่ได้ปั่นเร็วเหรอ
ใช่ครับผม
เหรอ
ก็ปั่นไปเรื่อยๆอะครับใช่ครับ
เหรอ แล้วตกลงใครมาเลนไหนใครมาเลนไหนอ่ะ
ก็ผมก็มาอยู่ตามเลนของผมอะครับ
เหรอ
ใช่
เหรอ
แล้วอยู่ยังไงว่าคุณลุงคุณป้าเขาก็ปั่นซาเล้งมาตัดหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจ
เราก็เลยชนเลยเหรอ
ผมก็ชนนิดหน่อยเองอะครับก็
เหรอชนนิดหน่อย
ใช่ครับ
แล้วตอนลงมานี่ขอโทษคุณลุงคุณป้าอะไรไหมฮะ
ผมก็ขอโทษแล้วครับ
เหรอขอโทษแล้วเหรอ
ใช่ใช่ครับผม
เอ๊ะทำไมคุณลุงคุณป้าเขาไม่ให้อภัยเรา
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอุ้ย
เจ้า เอ้ยมึง
โอ้พี่
อะไรโอ้โหโอ้โห
โหไม้มันโดนผมอะ
โอ้โห
ผมเพิ่งไปเย็บมาด้วยนะ
เพิ่งไปเย็บมาด้วยเหรอเฮ้ย
ผมเพิ่งเย็บมาเนี่ย
ระวังหน่อยได้ว่าช่องไหนวะเฮ้ย
ช่องไหนเนี่ยพี่
โอ้โห
โห ไหนพี่อยู่ช่องไหนครับโอ้สงสัยจะเป็นช่องนนทรี
ยุ จะ เฮ้ยระวังนิดนึงเอ้ยอย่าให้โดนหัวน้องพับเขาด้วยวะ
ผมครับพี่ ผม หัวผมเพิ่งไปเย็บมาด้วยพี่
และคิดว่าช่วงนี้จะรับประกันยังไงจะชดเชยให้กับคุณลุงคุณป้ายังไงฮะ
ก็เดี๋ยวผมจะเยียวยาคุณลุงคุณป้าครับ
จะเยียวยาเลย
ครับผม
อ๋อ จะเยียวยาแบบไหนครับ
อะไรนะครับ
นักข่าวก็อยากรู้ฮะ
ถ้ามันไม่มี พี่เก่ง พลังช้างเข้ามาช่วยเนี่ยผมก็
<laughs> อ๋อเหรออ๋อพี่เก่งพลังช้างเหรอ
ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อเขาเข้ามาเคลียร์เข้ามาอะไรหรือเปล่าฮะ
เขาก็เข้ามาครับ
และคิดว่าเราจะเยียวยาประมาณไหนครับ
ก็ผมก็จะดูแลให้มันดีที่สุดนะครับอุ้ย
เอาแบบเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยช่องไหนวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้พี่
พี่โอ้โห
โอ้พี่ระวังหน่อยดิครับโห
โอ้โห
เนี่ยผมเพิ่งไปเย็บมานะพี่
เฮ้ยมึงระวังหน่อยดิว่าน้องเขาเจ็บหัวอยู่ด้วย
พี่ระวังหน่อยเลยครับ โหพี่ถ้าพี่ทำอย่างเงี้ยผมอ่ะบอกตรงๆว่าผมอ่ะกำลังจะออกแล้วนะ
กำลังจะออกแล้วเหรอ
กำลังจะออกแล้ว
จะออกทีวีช่องไหนอ่ะ
ไม่สัตว์เลื่อนเนี่ยกวดกำลังจะออกแล้ว
<laughs> เฮ้ยสัมภาษณ์แป๊บเดียวพอระวังน้องลูกพับด้วยนะฮะ เอ้ยน้องเขาเพิ่งไปเย็บหัวมา
เอาอีกคำถามเดียวนะครับพี่
เอาคำถามเดียวนะ
ครับผม
คำถามเดียวแล้วคิดว่าตัวเองนี่จะไปเยี่ยมคุณลุงคุณป้าที่โรงพยาบาลไหม
ก็ว่าจะไปเยี่ยมอยู่อะครับผมครับผมแต่พอดี
อ๋อ คิดว่าจะซื้ออะไรไปเยี่ยมคุณลุงกับคุณป้า
ก็ว่าจะซื้อ หมากภู
อ๋อหมากพ
ครับผม
ู อ๋อเป็นคนแก่ก็ต้องกินหมากกินพลูอะไรอย่างงี้
ใช่
จะโอ้โห
โอ้โห นั่งเลยร้องไห้เลย โอ้โห โอ้โหมึงไม่ไประวังเลยวะเฮ้ย
ผมว่าตอนนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องไปดูคุณลุงคุณป้าก่อนครับ
เหรอ
ครับผม
ดูใครอ่ะ
ดูหัวกูก่อนนะตอนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราว่างๆเราค่อยไปเยี่ยมคุณลุงคุณป้า
ไหนดูแผลดิ
ไหนดูแผลดิ โอ้โห ฮะ
ผม
โอ้โหเย็บมาเหรอ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยโอ้โห
ผมไปเย็บมาด้วย
จะ
ทะลึ่งตึงตังหยอกหยอก
หยอก
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายแหละ
ใช่
ให้ได้แบบเคลียร์กันนะเขาว่าเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเขาจะเคลียร์กับไอ้เฮียนี่แล้ว
อ่ะฝากกันไปด้วยคอนเสิร์ตดีๆฮะลาบานูนครับเจอกันแน่นอนที่นี่ชายคาครับ
พี่ครับ
ว่าไงฮะ
ถ้า YouTube อันนี้มันออกไปพี่ช่วยการันตีให้ผมหน่อย
ทำไมอ่ะ
เขาคงไม่ตามไปที่บ้านผมนะพี่